ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมวลชนเตวิยะนะครับครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ การเรียนนะครับการเรียนเนี่ยเราจะมาคุยกันกับน้องๆนะครับที่ได้รับรางวัลเกียรตินิยมเหรียญทองเหรียญเงินนะครับซึ่งเป็นผู้ทำเกรดได้ดีนะครับเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อให้น้องๆได้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการเรียนนะครับในกิจกรรมและประวัติส่วนตัวคร่าวๆของทางน้องๆนะครับ ในเทปนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของคณะวิทยาการจัดการซึ่งเกี่ยวกับนักศึกษาเกียรตินิยมเหรียญทองนะครับซึ่งวันนี้แขกรับเชิญเราครับคือน้องกุ้งนางนะครับปัญญาดีซึ่งเรียนในสาขาบริหารธุรกิจการตลาดคณะวิทยาการจัดการนะครับเราก็จะมาคุยกับน้องเพื่อแชร์ประสบการณ์ในการเรียนของน้องนะครับน้องกุ้งนางครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีกันอีกครั้งจากที่นอกสตูตะกี้อ่าอันนี้เป็นทางการนิดๆก็อยากจะถามน้องกุ้งนางเนี่ยเนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นคนทำกิจกรรมเยอะมากแล้วก็ยังเรียนได้เกียรตินิยมเหรียญทองคราวนี้เบื้องต้นอยากให้น้องเกริ่นประวัติส่วนตัวเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับให้แนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ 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 ดิฉันชื่อนางสาวกุ้งนางปัญญาดีนะคะหรือเรียกสั้นๆว่ากุ้งนางก็ได้เนาะชื่อจริงกับชื่อเล่นเหมือนกันนะคะเรียนสาขา
ครับ ครับ ครับ
อ่าการตลาดนะคะคณะวิทยาการการจัดการนั่นเองค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะอ่าประวัติคร่าวๆโดยการที่เราเรียนจบมาเนี่ยเราไม่ได้เรียนจบสายสามัญเหมือนคนอื่นเขาค่ะ เราเรียนจบสายอาชีพมาค่ะ ซึ่งเป็นสาขาวิชาการตลาดเหมือนกัน
ครับ ครับก็ตรงนะครับตรงนี้ตรงเข้ามาต่อในส่วนของการตลาดที่นี่นะครับคราวนี้เนี่ยก็อยากจะถามว่ามีแรงบันดาลใจอะไรถึงต้องมาเรียนทางด้านการตลาดมีความสนใจอะไรเป็นเป็นพื้นฐานไหมครับด้านการตลาดเนี่ย
ใช่ค่ะสายตรง ความสนใจเป็นพื้นฐานนะคะ เนื่องจากแบบเราอยากมีธุรกิจที่
ครับ
แบบยังไงคะ จากเดิมที่บ้านเราไม่มีธุรกิจส่วนตัวเลยไม่มีความมั่นคงทางธุรกิจเลย
ครับ
พ่อแม่เป็นรับจ้างรายวัน
ครับ
ซึ่งเราเห็นว่ามันเข้างานตรงเวลาออกตรงเวลาเนี่ย
ครับ
มันมีเวลาให้กับครอบครัวค่อนข้างน้อย
ครับ
ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย เราจะสามารถแบ่งเวลาตรงนี้ให้กับครอบครัวได้
ครับ ครับ
ค่ะ จึงอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แต่ว่าสนใจในด้านอสังหาริมทรัพย์มากกว่า
อ่าคือตอนคือตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันน้องกุ้งนางที่ตะกี้คุยกันนอกรอบนะครับว่าสนใจด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับคราวนี้เนี่ยในพื้นฐานเราอยากจะถามน้องก่อนนะครับว่าในการเรียนการสอนปัจจุบันเนี่ยน้องอยู่ปีปีสาม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะปีสามแล้วค่ะ
ปีสามปีสามเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เรียนมาเนี่ยนะครับในการเรียนการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเอาเรื่องในการเรียนก่อนนะครับน้องแบ่งเวลายังไงหรือการเรียนยังไงนี่ครับเกรดถึงได้ค่อนข้างจะค่อนข้างสูงนะครับครับผม
ค่ะสำหรับการแบ่งเวลานะคะก็คือจัดอันดับความสำคัญของงาน
ครับ
นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จหลักๆเลยนะคะ
ครับครับ
ก็คืองานไหนที่เราต้องส่งอาจารย์ก่อนเราก็ทำก่อน
ครับ
งานไหนที่ต้องทำส่งทีหลังเราค่อยทำทีหลังเนี้ยค่ะ
ครับ
ทำให้แบบเวลาที่เราจะส่งงานเนี่ยก็ค่อนข้างตรงเวลาเหมือนกันเพราะเราเรียงความสำคัญไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
เนี้ยค่ะแล้วก็หลักๆเลยก็คือจะอ่านหนังสือ
ครับ
ก่อนสอบค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะอ่านหนังสือก่อนสอบตลอดเลย
นานไหมนานไหม ก่อนก่อนสอบนี่เตรียมตัวนานไหมครับหรือว่าจะสอบจะสอบเนี่ย
จะสอบพรุ่งนี้อ่านวันนี้หนึ่งวัน
ก็ได้อยู่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนความจำสั้น
อ่า ครับ
เราต้องใช้วิธีแบบจำแบบเร่งรัด
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเรื่องของส่วนตัวก็คือว่าเราเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนความจำสั้นเพราะฉะนั้นถึงแม้เราอ่านนานก่อนหน้านั้นนานเกินไปมันก็จะจำไม่ได้ในการเข้าสอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
งั้นตอนที่เรียนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยการจัดการกับ ในความความจำสั้นของตัวเองเนี่ยในการเรียนให้ได้เข้าใจเนี่ยจะต้องเป็นการเรียนแบบไหนครับ
เป็นการเรียนแบบ eye contact เจอหน้ากันมากกว่าค่ะถ้าเรียนออนไลน์ก็อาจจะแบบมีไม่ค่อยเข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ มัน drop ลงใช่ไหมครับหมายถึงว่าที่น้องกุ้งนางเนี่ยที่เรียนอยู่เนี่ยการเรียนที่ชอบที่สุดก็คือถนัดที่สุดก็คือเข้ามาเรียนในในห้องเลย
ใช่ค่ะมัน drop ใช่ค่ะ
แล้วเจอหน้าอาจารย์โดยตรง อ่ากำลังจะถามความเห็นว่าพอเรียนออนไลน์เสร็จเกิดเกิดอะไรขึ้นเพราะเห็นน้องกุ้งนางบอกว่าเป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งเหมือนกันในในการในในปัจจุบันเนี่ยที่ที่มีการเรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาอาจจะหลายๆท่านนะคะที่มีสมาธิสั้นหรือว่าอ่า
ครับ ครับ
เรียนออนไลน์ไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกนะคะ
ครับ ครับ
ก็น้องกุ้งนางก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะคะ
ครับ
เป็นคนที่ความจำสั้นแต่เราจะจัดการยังไง
ครับ
ซึ่งถ้าเราความจำสั้นเราก็ดูเฉพาะในส่วนที่สำคัญ
ครับ
แล้วก็อาจจะดูแบบวิดีโอที่อาจารย์สอนไปแล้วหนึ่งรอบ ปกติอาจารย์เขาจะแบบโพสต์อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ อ่ะโพสอีกทีหนึ่งใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็มาดูซ้ำตรงที่ท่อนที่สำคัญ
ครับ ครับ
ตรงท่อนที่เป็นแบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพยายามทำความเข้าใจมัน
ครับ ครับ
มากกว่าการเรียนรู้แต่เราคือความเข้าใจในบทเรียนนั้นๆค่ะ
ครับก็คือต้องกลายเป็นว่าการเรียนออนไลน์ของน้องรุ่งงานณตอนนี้ต้องพยายามมากขึ้น
ใช่ค่ะ
จากจากเดิมเราเข้าไปเรียนในห้องมี eye contact มีการพบปะกับอาจารย์คุยตอบโต้ทำให้เราเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายแต่พอมาเจอลักษณะของออนไลน์การตอบโต้ไม่เต็มที่แล้ว eye contact มันไม่มีอะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เเพราะว่าเรียนกันออนไลน์แล้วก็
ใช่ค่ะ
เรียนกันเนี่ยเปิดปิดช่องต่างๆการสื่อสารระหว่างครูกับลูกศิษย์จะเป็นไปด้วยความเขาเรียกว่ามันมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาของน้องณปัจจุบันเลยต้องพยายามให้มากขึ้นในการที่ไป
ใช่ค่ะ ใช่
จับเนื้อหาแต่บางส่วนแล้วทำความเข้าใจกับมัน
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคแล้วก็ในตอนเรียนที่เรียนเรียนตามปกติครับอ่าเวลาเรียนเนี่ยชีตต่างๆหรือว่าการเรียนเนี่ยการเลคเชอร์น้องถนัดแบบไหนครับมีหนังสืออีกเล่มไหมหรือว่าเรียนเฉพาะหนังสือเล่มเดียวแล้วก็จดเข้าไปข้างในเต็มไปหมดเลย
คือปกติทุกคนจะคิดว่าเด็กเรียนต้องเลคเชอร์ใช่ไหมคะ
ต้องเลยใช่ใช่อ่าของน้องของนางอะไรเอ้าเราเป็นสไตล์ไหนอ่ะลองลองพูด
แต่หนูไม่ใช่ หนูจะไม่ไฮไลท์อะไรเลย
เอ้านี้
ไม่อะไรเลย
อันนี้ทำลายกฎเกณฑ์หลายๆอย่างของของการเรียนดีนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ทุกคนจะคิดแบบนั้น
<laughs> เออ
แต่หนูจะไม่ไฮไลท์อะไรเลย
เออ
หนูจะฟังที่อาจารย์พูด หนูจะฟัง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 
อืม
แล้วก็ถ้าก่อนสอบคืออาจารย์บอกว่าแนวข้อสอบจะเป็นแนวนี้นะ
ครับ
เราถึงจะไปไฮไลท์อ่านตอนนั้น
ครับ
คือเราจะเน้นแค่เนื้อหาสำคัญจริงๆ แต่ตอนเรียนในห้องอะเราควรฟังอาจารย์ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่มัวแต่ก้มหน้าก้มตาจดนี่คือแบบ สำหรับน้องกุ้งนางมันจะไม่ได้อะไรเลย
อ๋อของน้องนางไม่โอเค
ใช่ค่ะไม่โอเค
เราจะต้องทิ้งปากกาทิ้งให้หมด
ทิ้งทุกอย่างแล้วฟัง
แล้วฟังอาจารย์อย่างเดียว
ใช่ค่ะฟังแล้วดูบนกระดานเออเป็นตามนั้นหรือเปล่าคิดตามไป
อ๋อแสดงว่าน้องกุ้งนางจะแตกต่างจากนักเรียนหลายคนนะครับว่าการเรียนเนี่ยหลายๆคนพี่ๆเห็นนะนะเขาต้องจด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จดไปด้วยเลคเชอร์ไปด้วยลงสมุดนั้นลงสมุดนี้ไฮไลท์ให้เรียบร้อยเลยบางคนก็อ่านมาก่อนล่วงหน้าด้วยแต่ของน้องกุ้งนางสไตล์ของน้องกุ้งนางเนี่ยเนื่องจากน้องกุ้งนางรู้ตัวเองว่าเป็นคนสมาธิสั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าพอเข้าเรียนเนี่ยเราต้องอาศัยการ contact กับอาจารย์โดยตรงคือตั้งใจให้มากที่สุดโดยโดยที่ไม่ต้องเลคเชอร์อะไรเลยเอาความเข้าใจล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอฟังฟังไปพอเราไม่เข้าใจปุ๊บเรารีบถามเลย
รีบถามทันทีอ่า
ใช่ค่ะรีบถามเลยแล้วพอเราทำความเข้าใจกับมันเสร็จแล้วเราค่อยมาอ่านทีหลังมันก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะใช่ไหมคะ
อ่า ครับ อ่าใช่อ่ะต่อไปน้องนางเวลาเข้าห้องเรียนเนี่ยถามถึงตำแหน่งการนั่งปกติจะนั่งตำแหน่งไหนของห้อง
ปกติเด็กเรียนพี่มวลชนว่านั่งตรงไหนคะ
หน้าข้างหน้า
หนูนั่งตรงกลางค่ะ
หรือตรงกลางอ่ะอยู่อยู่กลางกลาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หน้าก็ไม่หน้าหลัง
ไม่นั่งค่ะ
อ่าหลังห้องก็ไม่ใช่เด็กหลังห้อง
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงกลางอันนี้เป็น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 เข้ามานั่งตรงเนี้ยแบบเนี้ยลักษณะเนี้ยตั้งแต่เริ่มเรียนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ช่วงช่วงแรกๆของการเรียนที่ไม่ใช่ตรงมหาลัยนะคะหนูจะนั่งข้างหน้า
อืม ครับ
แต่พอมาหลังๆเราก็มีกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะเพื่อนก็จะเขินอายโอเคเพื่อนไม่ยอมนั่งหน้าโอเคเรานั่งหลังกับเพื่อนก็ได้แต่ว่าในความนั่งหลังอ่ะมันไม่ได้แปลว่าไม่สนใจค่ะแล้วก็สนใจเท่าเท่าเดิม
อ่า ครับครับ ครับ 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 หมายถึงว่าจริงๆเป็นการ balance ซะมากกว่าบอกว่าถ้าเราอยากได้เพื่อนเขาอาจจะขี้อายอ่ะเขาไม่อยากนั่งปะทะหน้ากับอาจารย์ซึ่งเขาเกรงอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องยอมลดสเปคของเราแต่ตอนนี้ว่าเราปกติเรานั่งข้างหน้าตลอดเป็นเป็นเป็นแนวหน้าลุยถามอาจารย์ตลอดข้างหน้านี่เราขยับมาอยู่ตรงกลาง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนการเรียนเนี่ยอ่าเราไม่ต้องไปเน้นแบบให้เรียนเก่ง
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งการเรียนเก่งมันจะมาเองถ้าเราเข้าใจ
ครับครับ ครับ
เราต้องรักษาเพื่อนไว้ด้วย
ครับ
<laughs> ถ้าเราเรียนคนเดียวแน่นอนว่ามันจะไปไม่รอดใช่ไหมคะเรียนดีแต่มันมีงานกลุ่มไงคะ
ครับ ครับครับ
ใช่ค่ะเราต้องเรียนไปด้วยรักษาเพื่อนไว้ด้วย
ครับ
ในอันดับของเราเนี่ยคือกุ้งนางไม่ได้ตั้งใจว่าเราต้องได้อันดับเท่านี้เท่านี้ไม่เคยไม่เคยตั้งใจไม่เคยตั้งเป้าที่แบบเราต้องได้ที่หนึ่งนะเราต้องเรียนให้ดีนะ
ครับ ครับ ครับครับ
ไม่เลยค่ะมันเป็นผลที่มันมาจากความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนด้วย
อืมอืม
เหมือนงานกลุ่มเนี่ยถ้ามันเป็นงานที่ใหญ่เราไม่สามารถทำคนเดียวได้
ครับ ครับ
และเราก็ไม่สามารถได้คะแนนดีคนเดียวได้ใช่ไหมคะคะแนนมันก็ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ดึงเพื่อนไปด้วยค่ะ
ครับ ครับ แล้ว concept ของน้องเองเนี่ยตั้งแต่เข้ามาแล้วเรา concept คือต้อง balance
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเห็นน้องทำกิจกรรมเยอะมากพอไปเห็นดูดูน้องอ่ะเวลาทำกิจกรรมเนี่ยถือว่าน้องก็น่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นเด็กเรียนที่ได้เกรดขนาดนี้แล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมากแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือความตั้งใจของน้องกุ้งนางอยู่แล้วว่าสไตล์เราเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะเราเรียนยังไงให้เรามีความสุขอะค่ะเราไม่ต้องไปเครียดกับการเรียนให้มากนักแต่เราเรียนให้เราเข้าใจและมีความสุขและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงๆมากกว่า
อ่า ครับ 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 ครับเพราะฉะนั้นนี่คือจะไปจะไปโจทย์อ่าไปเขาเรียกว่าไปตอบโจทย์สิ่งที่น้องกุนางอยากจะเป็นคือ
ใช่
อ่าเขาเรียกว่าอะไรผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะ
นักธุรกิจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราต้องการสร้างสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ให้มันมีความสุขแล้วไปแล้วมันจะไปด้วยกัน
ใช่ ใช่
ฉะนั้น ความหวังที่ต้องได้เกรด top อะไรไม่จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในเป้า
ใช่ค่ะไม่ได้อยู่ในเป้า
อันนี้แค่เป็นผลพลอยได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือว่าการที่ได้เกรดขนาดนี้ไม่ได้ตั้งเป้ามาก่อนเลยว่าโอ้โหฉันมาเรียนที่นี่ฉันต้องได้คะแนนดีเท่านี้
ใช่ค่ะ
อ่า
มันก็เหมือนการเรียนก็เหมือนกับการเราทำธุรกิจอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งธุรกิจของเราเนี่ยถ้าเราไม่รักษาพนักงานไว้
ครับ ครับ
บริษัทก็ไปไม่ได้
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาพนักงานดีโอเคทุกคนตั้งใจทำงานดีบริษัทก็ถึงเป้ามันก็เหมือนกับการเรียนเนี่ยค่ะ
ครับ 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 ครับอ่านอกจากที่การเรียนนะครับพี่อยากถามไปถึงตัวกิจกรรมตัวกิจกรรมของน้องกิจกรรมทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเป้าหมายในการทำกิจกรรมเนี่ยเราได้เลือกทำกิจกรรมในแบบไหนบ้างครับเห็นน้องนางก็ฟ้อนรำก็ฟ้อนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปลงพื้นที่ทำงานวิจัยกับอาจารย์ก็ไปนะครับแต่คราวนี้กิจกรรมทั่วๆไปที่ทำเนี่ยปกติงานกิจกรรมอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเราชอบเป็นพิเศษและอยากที่จะเข้าไปทำกิจกรรมแบบนั้นมากเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมปกติแล้วเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการช่วยอาจารย์นะคะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งเหมือนถ้าเราลงพื้นที่ไปช่วยอาจารย์เนี่ยเราไม่ได้แค่ความรู้ในเรื่องการเรียนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เราสามารถนำความรู้ที่อาจารย์สอนเนี่ยไปช่วยอาจารย์ได้จริงๆไปช่วยผู้ประกอบการหรือชาวบ้านได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าหมายถึงว่าสิ่งที่เราเรียนในในคลาสอะ
ใช่ มันสามารถนำไปใช้ได้จริง
เดิมทีเราคิดไม่ออกเลยว่าทฤษฎีเหล่านี้
ใช่ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์สอนเราบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องต้องเข้าแบบนี้มันต้องทำแบบนี้มันยังไม่เห็นภาพเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันก็แค่ตัวหนังสือใช่ไหมคะ
อ่า ครับใช่
ใครใครใครอ่านก็เหมือนกัน
แล้วก็รู้ก็ท่องได้สอบได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ประสบการณ์
ครับ
ใช่ค่ะประสบการณ์ในการลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีโอกาสไม่มากนัก
ครับ
ที่เราจะต้องลงเพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์ว่าเออลงพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้หนูก็โอเคหนูไปค่ะ
ชอบมากเลยใช่ไหมก็คือกระโจนเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นสายลุยมากกว่า
อ่าก็คือมองว่าตรงนี้แหละก็คือเป็นอะไรที่จับต้องได้จริง
ใช่ค่ะ
นะครับมันสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงจากจากการที่ลงพื้นที่จริงๆเลย
ใช่ค่ะ
อยากให้ยกตัวอย่างนะครับที่ที่ที่เคยไปลงพื้นที่แล้วรู้สึกสนุกอ่า
อ่า ค่ะลงพื้นที่ที่รู้สึกสนุกนะคะก็จะเป็นการบูรณาการระหว่างวิชาเรียนแล้วก็ไปช่วยผู้ประกอบการในชุมชนเกี่ยวกับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปช่วยเขาออกแบบบรรจุภัณฑ์บ้างพัฒนาผลิตภัณฑ์บ้างให้มีดูมีคุณภาพแล้วก็น่าเชื่อถือแล้วก็น่าใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 อ๋อก็คือไปลงเป็นโปรเจกต์ไปช่วยเขาเลย
ใช่ค่ะ
คราวนี้แน่นอนแล้วว่าการลงไปเนี่ยเราคงได้ทำงานกับเพื่อนๆหลายคน
ใช่ค่ะ
ไอ้เพื่อนๆที่ลงไปเนี่ยเป็นเพื่อนๆในในในชั้นปีเดียวกันไหมครับหรือว่าคณะเดียวกันไหม
อ่ามีทั้งสำหรับตัวน้องกุ้งนางนะคะก็จะมีทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่แล้วก็รุ่นเดียวกันมีทุกทุกระดับเลย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะทั้งอาจารย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือหลากหลายหลากหลายไปด้วย
ใช่ค่ะหลากหลายเลย
ความรู้หลากหลายไปด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิก็ต่างกันไปเลยอ่า
ใช่ใช่ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเข้าได้กับทุกระดับเลยเพราะว่ามันเหมือนกับการฝึกอะค่ะถ้า
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราฝึกแค่รุ่นของเราใช่ไหมคะเราก็จะเข้าได้กับแค่คนที่รุ่นเดียวกัน
ครับ ครับครับ
เราไม่มีหลักเกณฑ์หรือหลักการพูดกับคนที่อยู่สูงกว่าหรืออ่ารุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราลงพื้นที่เนี่ยเราจะเจอคนหลากหลายระดับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
บางทีก็ระดับแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระดับผู้บริหาร ระดับผู้บริหารระดับสูงอ่าเราก็ไปเจอไปพบปะใช่ไหมครับก็คือได้ได้เจอคนหลากหลายนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณน้องคุณนางอยากที่จะเข้าไปเรียนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เรียนตั้งแต่ตอนปีไหนครับตัวโครงการเนี่ยเข้าเข้าไปทำตั้งแต่ปีไหนครับ
ตัวโครงการตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะใช่ค่ะปีหนึ่งนี้ก็เหมือนจะแบบจัดร้านตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีอยู่วิชาหนึ่งที่เขาให้ออก
ปีหนึ่งเลยเหรอครับ ครับ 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 ครับ
บูธ
แสดงว่าความเป็นนักการตลาดเนี่ยถ้าเข้ามาศึกษาก็ชอบงานขายงาน present หรือเปล่าหรือยังไงคือคือไอ้คำว่าการตลาดจริงๆมันก็กว้างอยู่เหมือนกันนะ
การตลาดจริงๆมันไม่ใช่แค่การขายแต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์และทำให้เขาเกิดความพึงพอใจ
อ่า อ่า พออ่า อ่าอันนี้ก็คือตัว concept จริงๆว่าทุกคนมักจะเข้าใจคำว่าการขายใช่ไหมครับคือคือเราจะได้ยินคำนี้มาตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าการตลาดเสร็จเราจะไปผูกกับคำว่าการขายตลอดถูกต้องไหมครับอ่าแต่ในทัศนคติทัศนคติของน้องกุ้งนางเนี่ยถ้าเรียนมาถึงจุดนี้แล้วไม่ใช่ละ
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะการขายคือการที่ขายสินค้าเพื่อยอดขายแต่การตลาดเพื่อสร้างความพึงพอใจและการวางแผน
อ่า ครับ ครับ ครับ
ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าใครที่ไม่ได้เข้ามาเรียนตรงนี้จริงๆอาจจะคิดว่าการขายก็เหมือนแม่ค้าตามตลาดไปเรียนทำไมการตลาดอะไรอย่างงี้ค่ะก็ขายของเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ อ่าก็คือการการตลาดของน้องคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้ว
ใช่ค่ะ
วันหน้าในอนาคตอาจจะมาเป็นลูกค้าซื้อด้วยความประทับใจ
ใช่
ซื้อโดยที่ต้องไม่ต้องพยายาม
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนหนูเองเป็นพนักงานแบบเห็นพนักงานขายที่เขาตามตื้อลูกค้า
ครับ ครับครับ
ซึ่งหนูเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบมากๆเลย
เอ่อเราเราไม่ชอบสไตล์นี้
ใช่ค่ะไม่ชอบเลยแบบที่แบบต้องแบบ
อ่า
hard sell อะไรเงี้ยคือมันไม่มันไม่ได้
อ่า ถ้าถ้าเป็นน้องกุ้งนางเองน้องกุ้งนางว่าถ้าสมมติว่าเราเราต้องการอ่าจะ present หรือสร้างสินค้าชนิดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยในตัวน้องกุ้งนางเองเวลาที่จะไปสร้างความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยในมุมมองคือเราจะต้องนำเสนอเนี่ยในแบบมุมแบบยังไงก่อนครับสมมติสินค้าชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ ถ้ามีสินค้าชิ้นหนึ่ง
อ่า อย่างที่น้องกุ้งนางอย่างเช่นน้องกุ้งนางอยากทำอสังหาทำบ้านอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องน้องกุ้งนางอยากอยาก present แบบไหนที่ให้ลูกค้ามาประทับใจเพราะว่าน้องกุ้งนางบอกว่าไม่เน้นขายอยู่ละ
ใช่ค่ะ
เน้นเน้นสร้างความเข้าใจและประทับใจก่อนอ่า
ใช่ค่ะ อันดับแรกนะคะถ้าเราขายบ้านเราต้องทำบ้านตัวเองก่อน
ครับ ครับ อ่า
ให้ดูน่าสนใจก่อน
อ่า
เวลามีคนมาเที่ยวที่บ้านเขาจะถามว่าเอ๊ะบ้านนี้จ้างที่ไหนเอ่ยอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกเขาเองว่าเออบริษัทเรารับทำนะคะอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า ครับ
อ่าถ้าต้องการแนวไหนก็สามารถเรางานที่ทำปัจจุบันนะคะก็คือเป็นการขายแบบที่ให้ลูกค้ามีส่วนร่วม
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะให้เขามีสิทธิ์ใช่ให้เขามีสิทธิ์เลือก
ขายไปมีส่วนร่วมครับ ครับ
ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ว่า
ครับ
เรามีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งแล้วเราไปยัดให้เขาไม่ใช่แต่เราอยากให้เขามีส่วนร่วมในสินค้าตัวนั้น
อืม อ๋อแสดงว่าในงานอสังหาอย่างที่น้องกุ้งนางอยากจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่าเวลาที่จะทำอสังหาริมทรัพย์ให้ให้ผู้ซื้อหรือผู้สนใจมีส่วนร่วมในการออกแบบหรือมีส่วนร่วมในการจะเติมเติมจิ๊กซอว์ของตัวบ้านเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ให้กับลูกค้า
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมันมันเหมือนงาน handmade เลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออ
แต่ว่าแบบพอเราเราเหมือนงาน handmade จริงๆมันต้องได้ราคาสูงใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เราในตรงนี้ราคาเราย่อมเยาและลูกค้ามีส่วนร่วมเรางานระดับพรีเมียมแต่ราคา
ครับ ครับ ครับ
ที่เอื้อมถึงได้
อันนี้คือสิ่งที่น้องกุ้งนางพยายามที่จะบอกว่าเวลาที่ถ้าคุณน้องสนใจในธุรกิจนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งน้องนางอยากจะสร้างให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นน้องกุ้งนางก็รู้สึกว่าเรา happy
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นลักษณะ hard sell ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้ลูกค้ามีส่วนร่วมลูกค้า happy แน่นอนพี่ว่ามองว่าอย่างเงี้ยเราลูกค้า happy แน่นอนในในในราคาที่ไม่ไม่สูงแต่เขาเรียกว่าเข้าเข้าถึงได้
ค่ะ เข้าถึงได้
แต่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 ธุรกิจตรงนี้น้องกุ้งนางได้ได้ได้เริ่มจะทำแล้วหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้ก็คือ
หรือเป็นเป็นแผนไว้เบื้องต้นก่อน
ตอนนี้ก็คือได้เริ่มเข้าไปมีส่วนร่วมของโครงการโครงการหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้อ่าเป็นเต็มตัวซึ่งเราก็ช่วยในบางส่วนเฉยๆแล้วเราก็มีโอกาสได้คุยกับลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับครับ อ่า อ่าอันนี้คือเป็นเป็นส่วนที่น้องกุ้งนางพอดีได้มีโอกาสเข้าไปในโครงการหนึ่งแล้วก็คิดว่าตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์
ครับ
ซึ่งเราเป็นเด็กที่อยู่ใกล้ชิดอาจารย์อยู่แล้วมันก็เลยเป็นเรื่องที่ง่ายนิดนึงสำหรับเรา
ครับครับ เราเรารู้สึกว่าเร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 าเข้าใจเราสื่อสารได้อืม
ใช่เราสื่อสารได้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าลูกค้าระดับแบบบริษัทจริงๆก็อยากลองดูเหมือนกันนะคะ
ครับ อ่าก็คือตอนนี้ก็อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่อาจจะมากกว่าในในมุมมองนี้ฉะนั้นเนี่ยอ่ามันก็โยงถึงที่ฝึกงานเนาะที่ฝึกงานในอนาคตเนี่ยของน้องกุ้งนางตอนนี้อ่าตั้งแผนเอาไว้เบื้องต้นไหมครับว่าตอนนี้เป็นปีสาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใกล้ใกล้ฝึกงานละอ่าเลือกเป็นแนวไหนครับ
ค่ะ เกี่ยวกับอสังหาค่ะอาจจะเป็น
อสังหามันก็ยังยึดยึดเป้าเดิมเป้าเดิมอ่าอสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อ่ามองมองในส่วนไหนไว้ครับคร่าว
มองในส่วนของเกี่ยวกับที่ดิน
ๆครับที่ดิน
ใช่ค่ะกรมที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากฝึกงานในกรมที่ดินแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีบริษัทอสังหาขนาดใหญ่ที่เขาพร้อมจะต้อนรับนักศึกษาตัวเล็กๆอย่างเรา
อืม ครับ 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 อ่า
เราก็อยากมีโอกาสนั้นอยู่เหมือนกัน
เพราะเพราะเพราะเราอยากเข้าไปเรียนรู้ที่ระบบที่อาจจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าหลายๆระดับมันก็มีความเขาเรียกว่าการจัดการน่าจะต่างกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าสเกลของธุรกิจมันต่างกัน
ใช่ค่ะ
อืมครับแล้วก็คราวเนี้ยพอเราพูดถึงในเรื่องของการตลาดเนี่ยตอนที่น้องกุ้งนางอยากมาทำงานด้านอสังหาเนี่ยอ่านี่มันจุดประกายในช่วงปีไหนหรือการเรียนในช่วงไหนครับ
อืมตั้งประมาณปีปีหนึ่งเลยอะค่ะ
ปีหนึ่งเลยเหรอครับคือคือคือเข้ามาก็อยากอยากทางอสังหาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ คือเหมือนหลักๆเลยอสังหาเนี่ยมันเป็น
ครับ
ธุรกิจที่ได้เงินช้าหน่อย
ครับ
ก็จริงแต่ได้เยอะ
ครับ
อันนี้ทำให้เรามองเห็นว่าเอ๊ะถึงจะช้าหน่อยแต่ได้เยอะแต่ถ้าเราบริหารได้ดีเนี่ยเราอาจจะได้เร็วก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม คือเราเรามองในมุมนี้ถูกต้องไหมครับว่าอ่าโอเคใช้เงินเยอะนะอาจจะได้ช้าหน่อยแต่เงินจำนวนจำนวนมากเรามองว่าอ่ามันน่าจะคุ้มในการที่เราไปทำธุรกิจด้านนี้
ใช่ค่ะ แต่ได้เยอะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าชัดเจนนะ
ค่ะ
ถ้าชัดเจนว่าจะวิ่งมาทางอสังหา
ใช่ค่ะ
ครับแล้วอย่างตัวกิจกรรมที่นอกเหนือจากการเรียนล่ะครับตอนเนี้ยที่เป็นกิจกรรมอ่าพวกฟ้อนพวกอะไรเห็นน้องกุ้งนางก็มีการฟ้อนด้วยเอ่ออันนี้เป็นความชอบส่วนตัวหรือเปล่าเห็นปกติแล้วกิจกรรมพวกนี้น้องเรียนด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังสนใจไอ้ด้านธุรกิจด้วยเนี่ยแล้วมีกิจกรรมในการรำด้วยเนี่ยมันมันมาการการรำนี่มันมาจากไหนครับจากพื้นฐานตรงไหนเอ่ย
การรำ มาจากพื้นฐานตั้งแต่เด็กที่เราเรียนนาฏศิลป์
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นอ่า ศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามซึ่งเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมอนุรักษ์ในส่วนนี้ไว้
ครับๆครับ ครับ
ซึ่งการฟ้อนรำเนี่ยมันเป็นศิลปะเฉพาะตัวนะคะ เหมือนกับ
ครับ
ให้นักเต้นมาฟ้อนมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าให้ช่างฟ้อนไปเต้นมันก็ได้นะคะ
ครับ อ๋อ หมายถึงว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันเฉพาะทาง
ใช่ค่ะ
อ่า มันไม่ใช่ว่าใคร ๆ ก็จะมารำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
อ่า ตรงนี้เนี่ยเรา เราได้รับ อ่า การฝึกฝนหรือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตรง ตรงจุดไหนครับ จาก จาก จากพื้นฐานไหนครับ?
อันนี้แรงบันดาลใจที่เราอยากมาเป็นช่างฟ้อนโดยตรงก็คือจากเพื่อนคนหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เขารำสวยรำเก่งมากทุกวันนี้เขาก็ยังใช่ค่ะ
อ๋อเราประทับใจเขา
แล้วเขาก็ทำงานไปด้วยส่งตัวเองเรียนซึ่งเขาเป็นเหมือนไอดอลของเราคนหนึ่ง
ครับ อ๋อคือเขา อ่า รำเนี่ย นอกจากที่เป็นเรื่องของอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วย ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
อ่า รายได้ ซึ่งสามารถซัปพอร์ตตัวเองได้ในขณะเรียน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้ามีงานตลอดเนี่ย งานงานหนึ่งก็สามารถแบบถ้าเราเก็บตังค์หนึ่งเทอมเนี้ยเราก็จ่ายค่าเทอมให้ตัวเองได้เหมือนกัน
ครับ ครับ แสดงว่ารายได้เนี่ยทำให้ ส เราสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่พึ่งทางบ้านเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีที่น้องเมื่อวานก็มองว่า โอ้โฮ มี มี เขาเป็น idol เรา เราอยากทำอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อาอืม
ใช่ เหมือนทุกวันนี้ก็คือเหมือนหาตังค์ส่งตัวเองเรียนด้วยอ่าเหมือนทุกวันนี้ก็แบบไม่ขอตังค์ที่บ้านเลย
ครับ อืม ไม่ได้ขอมานานแล้วใช่ไหมครับ?
ไม่ได้ขอมาตั้งแต่ตอนมสามแล้วค่ะ
ม. สาม เลยเหรอครับ ก็คือก่อน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเนาะเออ
ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นนี่คือยังไม่ได้เข้ามาวงการฟ้อนนะคะ เป็นวงการปอกสับปะรดค่ะของเชียงรายเรา
อา อา ๆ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 อืม
<laughs> อันนี้ก็คือจุดแรงบันดาลใจที่ทำงานปอกสับปะรดเนี่ย
ครับ
คือเพื่อนตอนมหนึ่งอ่ะแม่เขาทำงานอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เสาร์อาทิตย์อ่ะเขามีรายได้ไงคะ
ครับๆ ครับ เราก็อยากมีรายได้บ้าง
ใช่แล้วก็อยากมีรายได้บ้างเขาบอกเอ้ยเขาไม่ขอตังค์พ่อแม่เอ้ยดูน่าภาคภูมิใจจังเลยเขาแบบเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็เอ้ยเพื่อนพาเราไปหน่อยได้ไหมแล้วก็อยากลองทำดู
ครับ ครับ ครับๆใช่ ๆๆ ครับ ครับๆครับ
ตอนนั้นก็คือไปเจอโรงงานที่เขาใจดีมากๆค่ะ
ครับ
เขาเริ่มต้นเนี่ยปกติถ้าเอาปอกมันไม่ถึงอยู่แล้วเขาให้วันละร้อยหกสิบบาท
ๆ อื
ค่ะ
ม
และทีนี้พอเราปอกเองเป็นอะไรเองเป็นเขาก็ลองให้เราปอกเอง
ครับ
<laughs> แล้ววันนั้นได้อยู่เก้าสิบเก้าบาทแต่พี่เขาก็อุตส่าห์ใจดีให้ตั้งหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม อา หมายถึงว่าเขาก็อาจจะ ส สนับสนุนใช่ไหมครับอา
ใช่ค่ะเขาก็สนับสนุนค่ะ
อืมอันนั้น
แต่เป็นความโชคดีที่แบบไปที่ไหนก็เจอแต่คนใจดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อาเขาสนับสนุนเราว่าอยากให้เรามีรายได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตรงนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่
ใช่
ที่ ที่ปอกสับปะรดเป็น ก็เป็นงานแรกถูกต้องไหมครับ ที่ที่
ใช่ค่ะ
ที่มี ที่ได้เงินในน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
งานงานแรกจริงๆนี่เป็นงานขายของค่ะร้านขายของชำ
ขายของอ๋อ ครับผม อืม
เป็นร้านขายของชำอันนั้นจะเริ่มตั้งแต่ป หก
อืม
ไปเฝ้าร้านขายของชำ
เอาไปช่วย ไปช่วยในการเฝ้ารอเขาอา
ใช่ค่ะไปช่วยเฝ้าพี่เขาจะมีสองร้านมีร้านเสริมสวยกับร้านขายของชำ
ครับ ครับ
ซึ่งพออ่าร้านขายของชำไม่มีคนเราก็แอบไปเรียนวิชากับพี่เขาที่ร้านเสริมสวยอีกค่ะ
ๆ ครับ
<laughs> คือเหมือนเราก็พยายามหาประสบการณ์รอบด้านให้หมดเลย
อ๋อ แสดงว่าก็ได้วิชาในเรื่องของเสอะ เสริมสวยมาด้วย
ใช่ค่ะก็จะแบบได้วิชาเรื่องความสวยมาด้วยตอนนี้หนูก็แบบเริ่มทำธุรกิจเล็กๆก่อนก็คือสนใจทางธุรกิจด้านความงามอสังหาแต่ว่าหลักๆที่เรา
อา ครับ ครับ
เป้าหมายก็คืออสังหา
ตอนตอนตอนนี้เป้าหมายหลักเราจับไว้ก่อนก็คืออสังหาแต่ธุรกิจเรื่องความงามก็ค่อยๆตามไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราสามารถคนหนึ่งคนนะไม่จำเป็นต้องมีธุรกิจเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับใช่
เราก็สามารถทำได้หลากหลายมันก็ดีสมมติถ้าธุรกิจอสังหายังไปต่อไม่ได้เราก็สามารถมาทำธุรกิจด้านความงามได้
อืม ครับ อ่าครับ
เชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะยุคไหนก็อยากสวยงามกันทั้งนั้นนะคะ
ครับ อาใช่ก็คือน้องก็เห็นโอกาสว่าในธุรกิจความสวยความงามยังไงก็อยู่ได้ตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกับอสังหาเหมือนกันอสังหาเป็นได้เงินช้าแต่ได้เงินเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในระยะยาว น่าน่าสนใจก็เลยมาสนใจตรงนี้แต่สิ่งที่เป็นพื้นฐานของน้องที่
ใช่ค่ะ
support ของน้องมาตลอดที่ไม่ต้องขอเงินน่ะถึงปัจจุบันก็กลายเป็นในเรื่องของการฟ้อนรำซึ่งก็รับเป็น job ใช่ไหมครับอืมตรงนี้ก็ส่งตั้งแต่มสองถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะอ่ามมหนึ่งนี้จะเป็นจะเป็นสับปะรดนะคะตอน
ครับ ครับครับ
เอ่อตอนมสองนี้ก็ยังไม่ใช่ฟอนต์ค่ะแต่แต่มันจะเป็นตอนปวชมากกว่าค่ะปีสองปวชปีสอง
อ๋อเริ่ม เริ่ม อ๋อพอพอปีสองเริ่มเริ่มที่
ใช่ค่ะ
support ตัวเองได้เต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เคยทำเป็นแบบ วี เจ ไลฟ์
ครับ
แต่ว่าเราจะเป็นไลฟ์แนวน่ารักเราจะไม่เราจะไม่ใช่แนวเซ็กซี่หรืออะไรค่ะเราก็จะเป็นตัวของตัวเองแบบ
อ่า อ่า อ่าฮะ
เป็นเด็กๆแล้วเขาก็เอ็นดูอะไรเงี้ยค่ะก็เคยทำไปประมาณสองปี
อ่าอ่า อ๋อ
แล้วก็พอมันเริ่มไปต่อไม่ได้
ครับ
<laughs> เราก็เลยต้องเปลี่ยน
มัน มันตันเลยครับเออเลยอยาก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 จะถามในมุมนี้ด้วยเพราะพี่พี่เห็นอย่างนี้พี่เห็นน้องๆหลายคนนะครับเป็น
อ่า ค่ะ
วี เจ เป็นวี
ใช่ใช่ค่ะ
เจแต่คราวนี้เนี่ยเออที่น้องว่ามันมันมันตันไอ้คำว่าตันมันคืออะไรครับ
มันมันก็คือเหมือนกับว่าเราเป็น วี เจ มันจะมีจุดอิ่มตัวของมัน
ครับไม่ไม่จุดตัวของน้องเองหรือว่าจุดตัวของอะไร
ก็คือ จุดอิ่มตัวของ user ที่เขามาสนับสนุน
อ๋อของของ user ที่เขาเข้ามาสนับสนุนเราครับ
ใช่ค่ะ อา user นี่จะไม่ค่อยมีความจงรักภักดีต่อ วี เจ เท่าไหร่นะคะก็จะแบบไปเหมือนเขามาเปย์เราแต่เขาก็เปย์ห้องอื่นด้วยพอน้องๆคนไหนมาใหม่เขาก็ไปช่วยไปช่วยไปช่วยห้องอื่นใหม่เรื่อย
<laughs> อ่ะ ครับ คือ คือมันเกิดมันเกิดคนเข้ามาในธุรกิจเนี่ยง่ายด้วยแล้วก็เยอะตลอดเวลา
ๆใช่ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งจะอยู่ได้ตลอดโดยที่มีการสนับสนุนที่ที่มากเท่าเดิมเนี่ย
มันยาก ใช่ค่ะ
มันมันทำได้ยากอ๋อครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอการสนับสนุนมันน้อยลงเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไป
ครับ อ่ะเพราะเราเพราะเราต้องใช้เวลากับมันครับอืม
ใช่ค่ะมันก็จะกำหนดว่าประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณสี่สิบชั่วโมงยี่สิบวันอะไรเงี้ยค่ะเขากำหนดมาเลยถ้าแบบวันไม่ถึงเขาก็จะหักไปเลยตังอะไรเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่า
อ่า ครับ ครับครับ
พอเราเริ่มแบบไม่ถึงเป้ายอดไม่ถึงเป้าแล้วก็ลองเอ๊ะมันไปต่อไม่ได้เราก็ต้องหา
ครับ ครับ
ทิศทางไปเพื่อเอาตัวรอดต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับก็เลยก็เลยคิดว่าตรงนั้นเราเราเราพอดีกว่าใช่ไหมครับเพราะกลายเป็นว่ารู้สึกว่าไปแล้วมันใช้เวลาเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูแล้วการลงทุนเมื่อการลงการลงทุนใช่ไหมครับเราลงทุนไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมันเหมือนตัน
ใช่ค่ะมันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ ใช่เหมือนต้องถ้าไลฟ์เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์ทั้งไฟ
ครับ ครับ
แล้วก็อินเทอร์เน็ตซึ่งอินเทอร์เน็ตเราจ่ายเป็นรายเดือนอยู่แล้วโอเคมันก็
ครับ ครับ
เหมือนมันก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งถ้าเราได้เงินตรงนี้มาไม่พอค่าอินเทอร์เน็ตค่าอื่นๆก็ไม่ต้องไปคิดแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ อ่าก็คือคิดแบบนักธุรกิจง่ายๆแหละว่าพอลงทุนไปแล้วที่สำคัญที่สุดพี่มองว่าลงทุนที่สำคัญสุดคือเรื่องเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเวลา
อ่าเพราะเวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถซื้อกลับมาได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอ
ใช่ค่ะ
ไอ้เรื่องเวลาให้ลงทุนไปตั้ง สี่สิบ ชั่วโมงต่อต่อแล้วฮะต่อ
ใช่ต่อต่อเดือน
ต่อเดือนก็คือคุณต้องทำ สี่สิบ ชั่วโมงต่อเดือนเนี่ยก็คือต้องต้องให้เกินตลอดไม่งั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
account ถูกตัดเลยประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไอ้สี่สิบชั่วโมงยังไม่เท่าไหร่นะคะยอดที่เราต้องเก็บ
ครับ อ๋อมันมันมีเป้าตรงนั้นอีก
ใช่มันมียอดจำนวนอ่ารางวัลที่เราต้องเก็บซึ่งเป้าตรงเนี้ยจะยากกว่า
อือฮึ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นหนูก็ขยันมากค่ะไลฟ์ไปประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบชั่วโมงร้อยหนึ่งก็มีใช่แต่ว่ายอดมันยังไม่ถึงไงคะไป
ขยันมาก <laughs> อ่าเพื่อเพื่อต้องการเก็บตรงนี้แหละอ่า ครับ
ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าร้อยยี่สิบชั่วโมงแต่ยอดยังไม่ถึง
ครับ ครับ
หนูก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าเวลากับเงินที่จะได้เนี่ย
อ่า ครับ
มันไม่คุ้มค่ากันก็เลยแบบ
อ่าเราเราคำนวณอยู่แล้วด้วยความเป็นนักการตลาดของเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ <laughs>
ดูไม่คุ้มเราออกดีกว่า
ใช่ค่ะไม่ไม่คุ้มว่าเราจะอยู่ตรงนี้
เออ ครับ
มันไม่คุ้มค่ากับเราเราต้องเอาเวลาที่เรามีเนี่ย
ครับ ครับ
ในจำนวนเท่าเดิมเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับแต่ตอนนี้เนี่ยโฟกัสไว้ที่อสังหานะกลับกลับมาเรื่องอสังหาก็แสดงว่าตอนนี้โฟกัสเรื่องอสังหาแล้วก็ต่อไปเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
น้องมองว่าถ้าถ้าเราอยู่อยู่ตอนนี้อยู่ปีสามใช่ไหมครับพอพอขึ้นปีสี่เนี่ยไอ
ใช่ค่ะ
การเรียนการสอนครับตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนครับของของน้องเองไปฝึกงานหมดเลยหรือเปล่าครับถ้าเป็นปีสี่
ถ้าปีสี่ปีสี่ต้องเป็นปีสี่เทอมสองนะคะมันถึงจะฝึกงานซึ่งเทอมหนึ่งก็ยังเรียนปกติอยู่
ครับ อืม อืมปีสี่เทอมหนึ่งของของสาขาน้องเองเนี่ยปกติเขาทำเป็นโปรเจกต์ไหมหรือว่าอะไรตอนตอนก่อนจะจบอะ
ก่อนจะจบส่วนใหญ่นะคะเราก็จะเรียนตามรายวิชาซึ่งแต่ละรายวิชาเนี่ยมันก็จะมีโปรเจกต์ของมันในตัวอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับอ๋อมันมันจบโปรเจกต์ของของของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะตอนนี้ได้ได้ยินว่าน้องก็ไปสอบอ่าก่อนจบนี่ผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เหลือแต่เทคโนโลยีที่ที่เขายังไม่ได้เปิดให้ปีสามสอบ
อ่าแต่นี่สอบสอบก็ถือว่าสอบล่วงหน้าเนาะเพราะว่าเราอยู่ปีสามแต่เราไปสอบของจบของปีสี่แล้วอ่าซึ่งภาษาอังกฤษใช่ไหมครับที่ที่ที่สอบผ่านไปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปีสี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ตอนตอนนี้ก็จะมีไทยกับอังกฤษแล้วก็เออเทคเทคโนผ่านไปแล้วค่ะตอนนี้เหลือไทย ตอนนี้เหลือภาษาไทย
อ๋อนี่ อ่าภาษาอังกฤษผ่านแล้ว
ค่ะ
อ่าเทคโน
เทค ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเออเหลืออย่างเดียวสิ
ไทยยังไม่เปิด
อ๋อไทย
ยังไม่เปิด
คือกลายว่าไทยยังไม่เปิดให้เราสอบแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะยังไม่เปิดให้สอบแค่นั้นเองแต่
อ่าแต่ถ้าเปิดสอบอยู่ละ
ค่ะสอบแน่นอน
อืมโอเคครับอ่าเรามาถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับอ่าเราไปหลายเรื่องละเรานี้ก็ได้ได้ผู้ชมได้ภาพคร่าวๆแน่นอนนะครับแล้วก็อยากถามว่าอ่าในส่วนของอ่าความประทับใจในราชภัฏเชียงรายเนี่ยครับอยากฝากอะไรไว้ว่าเราเข้ามาเราได้อะไรบ้างในภาพรวมนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ในภาพรวมของราชภัฏเชียงรายนะคะ
ครับ ครับ
หลักๆเลยนะคะค่าเทอมที่นี่ไม่แพงมากค่ะ <laughs> สบายใจได้นะคะทางบ้านใช่คุ้มมากๆกับความรู้ที่ได้ไปค่ะราชภัฏเชียงรายนะคะมีทั้ง
อ่า คุ้มคุ้มเอ่อครับ ครับ ครับ ครับ
มอบความอบอุ่นให้นะคะไม่ว่าจะเป็นการบายศรีสู่ขวัญนะคะต้อนรับทุกๆทุกๆนักเรียนทุกๆคนที่เข้ามาในราชภัฏเชียงรายนะคะอาจารย์ทุกท่านก็ตั้งใจสอน
ครับ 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 อ่าบรรยากาศการเรียนการสอนดีมากครับผมอืม
ใช่ค่ะ โดยโดยรวมแล้วนะคะถ้าใครมาเรียนที่นี่เรียกได้ว่าคุ้มค่าค่ะ
แนะนำเนาะอ่า
ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องกุ้งนางมากนะครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมหวังว่าท่านผู้ชมวันนี้ก็คงได้รับข้อมูลนะครับในรวมทั้งประสบการณ์ต่างๆที่น้องกุ้งนางนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะครับได้มาให้ข้อมูลน้องๆและท่านผู้ชมนะครับครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอลาไปก่อนครับพบสาระดีๆครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ